พี่น้องเลิกงานแล้วมาหาเห็ดเดี๋ยวค่อยพอแล้ว เดี๋ยวสิให้เบิ่งเห็ดเผาะ นี่ นี่ ดินแตกเห็นบ่ เห็นบ่สมมุติเจ้าเห็นบ่ เห็นบ่ เห็นบ่ เห็นบ่นี่ นี่ อืม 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 นี่ นี่ ยังอ่อนอยู่เลย นี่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  ยังดอกน้อยอยู่ นี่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  ยังไม่หมดจ้าอุ้ยแฝดแฝด อุ้ยแฝด ออกในหัวเนี่ย ดูสิ อืม พี่พี่ นี่นี่ หมดหรือยัง อุ้ยอุ้ยนี่ หมดจ้า อืม นี่ อุ้ย เห็ดเผาะแบบใหม่อยู่ในหัวหญ้าพี่น้องเอ้ย นี่เห็นบ่ นี่ อยู่แบบนี้เลย อีกแล้ว นี่เห็นบ่นี่ นี่ เจออีกแล้วจ้า นี่ นี่ แต่พอมืดก็มืดพี่น้อง ได้เลยนี่ นี่นี่ นี่ นี่ นี่หัวหญ้า นี่ เออนี่ นี่ นี่ เป็นดินเลยนี่ นี่ อุ้ยนี่ พี่ ไปหมดอีก พี่ท้าดอกนี่หลุดมือพี่ นี่นะเสียงบ่เบิดนะ พี่ พี่ โอ้ยข้าหัวหญ้า แตกซ้ำ เพราะว่าข้าหัวหญ้า มืดแล้ว พี่ ไม่ได้หมดนะในหัวหญ้าเนี่ย ไม่ได้หมดนะเนี่ย ในหัวหญ้าเนี่ย นี่บ่ได้เบิดเด้ หมดหรือยัง เป็นเถา นี่นี่นี่ แบบง่ายมาก ทุกคน อืม อืมอืม อืม อืมอืม โอ้ยนี่เน่า อืม อืมอืม